สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบลจะพาไปเที่ยวที่แม่กำปอง ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี และมีคาเฟ่สวยๆวิวอลังการ และวิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวบ้าน รับรองว่าใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆต้อง love แน่นอนค่ะ หมู่บ้านแม่กำปองตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 50 กิโลเมตรค่ะ และก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นสบายและความสงบกลางหุบเขาแล้วค่ะ วันนี้ที่เรามาคือวันที่ 30 สิงหานะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากเลย แต่ฝนตกแบบนี้เราจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะที่ฟินมากเลย วันนี้ที่เรามาเราไม่ได้จองห้องพักไว้ล่วงหน้านะคะ เรามาสุ่มดูเอาค่ะ
วันนี้เรามาดูที่บ้านโฮมฮัก สวัสดีเจ้า
เจ้าจองที่ไหนเจ้า
ไอ้ยังก็เจ้า
จองที่ไหนเจ้า
อ๋อถามบ้านโฮมฮักไว้เจ้า
จองหรือยังเจ้า
ยังเจ้า
เจ้า ที่พักไหนคะเจ้า หรือป้าลงไปเออ
เจ้า บรรยากาศห้องพักค่ะ วิวน้ำตก ลำธารแม่น้ำสวยมากเลยค่ะ โอ้ นี่หน้าห้องพักของเราค่ะ วันนี้เราพักที่บ้านฮอมฮัก ที่นี่ณวันนี้นะคะ คืนละ 1,100 บาทพร้อมอาหารเช้าค่ะ ชอบมากเลย เดี๋ยวเข้าไปดูห้องพักกันค่ะ ประตูชอบมาก ห้องพักค่ะ เป็นห้องพัดลมนะคะ ไม่ใช่ห้องแอร์ ก็โอเคอยู่ มีไฟฉุกเฉินด้วย สงสัยไฟดับบ่อย มีน้ำให้2 ขวด เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเป็นชักโครก มีพัดลมดูดอากาศ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีสบู่แชมพูให้พร้อมเลย ห้องพักสวยมาก แต่เมื่อกี้คุณป้าบอกว่า ตอนหัวค่ำจะมียุง แล้วก็ยุงตัวใหญ่มาก แต่ว่าถ้าดึกๆไปแล้วไม่มีค่ะยุง ตรงนี้น้ำสามารถลงไปเล่นได้นะคะ แต่วันนี้บรรยากาศฝนตก บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวขอไปพักผ่อนเก็บของสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆ เราไปถนนคนเดินแม่กำปองกันค่ะ
วันนี้เราจอดรถไว้ที่โฮมสเตย์ค่ะ แล้วเราก็เหมารถขึ้นมาคนละ 60 บาทค่ะ เราสามารถระบุได้เลยนะคะว่าเราจะให้คนขับรถมารับเรากี่โมง แล้วก็เราก็ขอเบอร์โทรคนขับรถไว้ ถ้าเราจะกลับกี่โมงโทรเรียกรถมารับได้เลยค่ะ รอสักพักเดียวรถก็มารับค่ะ ส่วนเบลนั้นวันนี้ให้รถไปส่งที่ร้านอิงดาว Coffee and Bakery ค่ะ ร้านอิงดาว Coffee and Bakery นะคะ จะสามารถมองเห็นวิวหมู่บ้านแม่กำปองจากด้านบนได้ทั้งหมดเลยค่ะ ร้านนี้วิวสวยมาก
เอานี่ดีกว่าเอาแอปเปิลโซดา
แล้วก็โซดาหนึ่งค่ะ65 บาทค่ะ
กาแฟมาแล้ว
ตอน35 บาทนะคะผมมีชิ้นเดียวนะคะ
He's almost got like calm <laughs> energy.
Yeah.
I feel like Tom has this type of manifesting power as well, but it's a little chaotic.
Yeah.
ตรงนี้เหรอ ตรงนั้นเหรอ วิวหมู่บ้านแม่กำปองค่ะ
ปอดอย่างเลย
ช่วงที่เรามาคือหน้าฝนค่ะ ชุ่มชื่นมากเลย ต้นไม้สีเขียวเต็มไปหมด วิวสวยงามมากค่ะ
เดินจากบ้านอิงดาว ไปวัดคันธารามค่ะ เหนื่อย เดินลงดอยโอ้ยเขาต้องไปเดินฝั่งปุ่นเหรอเพราะว่ามันเป็นตังโก้งหรือว่าเขาต้องถอยหลังขึ้นลงดอย ตอนนี้เหนื่อย ดู โอ้อากาศไม่ได้ร้อนนะคะ หรือว่าเป็นเพราะฝนตก เดินได้สบายเลย ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่ คาเฟ่พร้อมที่พัก ส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นคาเฟ่พร้อมที่พัก ตรงนี้มีลำธารเล็กๆ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมโอ้ยเสียว เสียวมาก เห็นไหมทุกคนเห็นไหม แวะนิดหน่อย สวยมากเลย มุมนี้สวยร้านนี้สวย ร้านนี้สวย มีแต่ร้านสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้มีชมพระอาทิตย์ตกได้ตัวอ่ะ เห็นเนาะ วิวเมืองเชียงใหม่ตัวอ่ะตรงไหนวะ บ้านต้นไม้แสดงว่าต้องสูงขนาดนี้ มีแต่ห้องว่างค่ะ
ขึ้นได้อยู่เนาะ
ห้องว่างเยอะ ที่ไหนก็ว่าง สูงมากเลยนะคะเนี่ยดูจากกล้องไม่รู้ว่าเห็นไหม ถึงแล้วใช่ไหม แป๊บ ดูพิกัดก่อนถึงยัง
ว่างว่างมาเลย
ถึงละตรงนี้แหละ เนี่ยขวามือ
นี่ให้รู้ป่ะ
อุ้ยตรงนี้สวย เนี่ยถ่ายรูป
เริ่มมองเห็นเลยกูไม่รู้
เดินไปเดินมาถึงวัดแล้ว เพลิน ไม่ร้อนก็เลยเพลินค่ะ แป๊บเดียวถึงวัดแล้ว ไม่ใช่วัดคันธารามนะคะพูดผิดวัดคันธาพฤกษ์ คันธาพฤกษา เฮ้ย โบสถ์สวยค่ะเป็นโบสถ์ไม้เก่าๆ ดูหลังคา ที่นี่น่าจะชื้น มากๆเลยมอสขึ้นเต็มหลังคาเลย เขียวสวยมากเลย โบสถ์สวยมากเลยค่ะ เป็นโบสถ์ไม้เก่า น่าจะอายุเป็นร้อยปี อุ๊ยตกใจหมา หมาโผล่มา ตกใจ
วัดคันธาพฤกษานะคะหรือชาวบ้านจะเรียกกันว่าวัดแม่กำปองค่ะ
อะไร มาแอบนอนเหรอ
ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2473 ค่ะ เดิมที่นี่นะคะเป็นอาสมสงฆ์อยู่เชิงเขาค่ะ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 300 เมตร จนกระทั่งย้ายเข้ามาอยู่ใจกลางหมู่บ้านเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านค่ะ วัดนี้ตั้งชื่อตามฉายาของครูบาอินสม คันธรโสค่ะ พระสงฆ์ผู้ริเริ่มสร้างวัดบนที่ดินของพี่สาวของท่านค่ะ
ข้างล่างเป็นทางลงไปอุโบสถกลางน้ำ
แล้วก็บริเวณนั้นนะคะเป็นป่าเขาอุดมสมบูรณ์คำว่าพฤกษาจึงมาจากคำว่าต้นไม้ จึงเมื่อรวมกันแล้วค่ะ จึงได้คำว่าคันธาพฤกษาค่ะ แปลตรงตัวว่าต้นไม้แห่งกลิ่นหอมหรือต้นไม้แห่งบุญค่ะ
ลงทางไหน
ไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือโบสถ์กลางน้ำค่ะ ที่สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง ประกอบด้วยลวดลายฉลุแบบล้านนา ตกแต่งลวดลายวิจิตรงดงามท่ามกลางเสียงน้ำไหลผ่าน แล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ
โอ้ ว้าวมีน้ำตกด้วย เห็นไหมน้ำตกสวยมากเลย มีน้ำแร่ธรรมชาติให้ดื่มฟรีด้วย ใครเหนื่อยก็มาจิบน้ำก่อนนะ ทุกคนเห็นน้ำตกไหม น้ำตกสวยมาก
วัดนี้นะคะไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ทางศาสนาเท่านั้น แต่ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของหมู่บ้านแม่กำปอง และที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมักแวะไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
เดินข้ามไปฝั่งโน้นกัน นี่ถ้าตกมานี่มีคอนเทนต์เลยนะเนี่ย ไม่ไปไหม ไปไหม
บรรยากาศโดยรอบนะคะ เงียบสงบเย็นสบาย ทั้งยังเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจให้คนมานั่งสมาธิค่ะ หรือว่ามาดื่มด่ำกับธรรมชาติได้นะคะ
เดินลงมาจากวัด ถึงตลาดแล้วค่ะ คนไม่เยอะก็เยอะเหมือนกันนะ
ตลาดแม่กำปองนะคะ เป็นตลาดชุมชนเล็กๆ ที่ชาวบ้านนำของกินของใช้และก็งานฝีมือมาทำขายค่ะ ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนตลาดในเมือง แต่ก็มีเสน่ห์เต็มไปด้วยความเรียบง่ายแบบพื้นบ้านค่ะ บริเวณนี้นะคะ ต่อมาจะเรียกว่าถนนคนเดินแม่กำปองค่ะ ถนนคนเดินแม่กำปองนะคะ จะคึกคักโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดยาวค่ะ ช่วงเช้าถึงช่วงเที่ยงบรรยากาศสบายๆคนไม่เยอะ แต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นนะคะ จะคึกคักแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ
รถมาแป๊บ นอนตรงนี้ค่ะอย่าดีเนาะเนี่ย อืม
ไก่ย่าง
โอเค นี่แลนด์มาร์คทุกอย่างบวกขึ้น20
ฮะ
ทุกอย่างบวกขึ้น20นี่มีบัวลอย นี่มีบัวลอยด้วยค่ะ หมึกไข่ย่าง <laughs> ตอนนี้ หิว
มันบอกเร็วๆนี่มันจะถ่ายเนี่ย
ของกินเยอะมาก แต่ไม่รู้จะกินอะไร ตอนนี้อิ่มกาแฟมากเลย กาแฟเยอะเกิน
ของกินเด็ดๆที่ตลาดแห่งนี้นะคะ จะมีน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว ข้าวจี่ ไข่ปาล์มหมูปิ้งเนี่ยค่ะ แล้วก็มีน้ำสมุนไพรต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ
เฮียกินอะไรอ่ะ แสงสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม สวยไหม
ว่าลองใส่แว่นสายตา
ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้เพิ่ง 4:30เองทุกคน
ยิ้มอารมณ์ดีมีความสุขเนาะมนุษย์เดินดินเหนือกันต่างชาติศาสนาใช่ปัญหาเป็นมนุษย์ทำดีให้ดีที่สุด
โคมาเรียนรามลังตกปีค่ะ
ไอเว้นยิ่งมืดจะเสย
มืดตื้ออ่ะ ใส่แว่นดำแล้วมามืดตื้อ
อย่างมันมืดเลยฮะเออ
โดนมาโนนโนนรู้ไม่เลิศไม่รู้
ยิ้มอารมณ์ดีมีความสุขทุกท่านเนาะ
ง่าย ก้าวเรียนคงเรียนอาย
ไปได้สิมันเข้มเข้ม
เออนะพูดอะไรเนาะพอมีรอยยิ้มอารมณ์ดีมีความสุขทุกท่านก็พอใจแล้ว ไม่สือไม่โกรธฉันได้ฉันแน่น้ำจิ้มดูแลตัวเองต่อ
เอาดูแลตัวเองต่อ
จะแยกก็แยกทีนี้ไม่พูด
อ๋อแยกก็ได้ค่ะ
เอาแยกเองเอาไปเกียร์นะห้ามเยอะไปทั้งโถเนาะ
เอากะเพราหมูสับสองค่ะ
จ้าจะไข่ดาวก็จ้า
เอามาเอา
เอานะคะ
เดี๋ยวมาเอานะ
ได้เลยค่ะต้มต่ำกะเพราไข่ดาวแล้วเจ้า
เจ้าเดี๋ยวมาเอาเจ้า
ไม่ต่าง
烧了你样子。
ใส่ปลาบ่ ห้องปูกินเนาะ
อันเดียวค่ะ
อารมณ์มันคล้ายๆไข่ตุ๋นอยู่เนี่ย
มันตองอ่ะลูก
ไปเรื่อย
จนมันยอม
อ่องปูนี่รสชาติเป็นไง
อย่าง
อ่องปู
เอาปูนี่มันจะมันและหอมกลิ่นปูลูก
อ๋อ แกลองอ่ะ
มาแล้วก็ร้องเลย
มาแล้วต้อง
ก็จะร้องง่ายๆเนาะ
อืมหอม
4 ตัว 100ค่ะ
ฉันเอาตัวเดียว
แต่ว่าออกกรุงเทพแป๊บหนึ่ง
เท่าไรค่ะ
25 บาท
โอเคชิมก่อนชิม เฮ้ย
ที่จะจับโรงเรียนได้ไหม
ล้ำ
ใส่ไม่ที่
ใส่แล้ว ใส่เยอะ ขอบคุณค่ะ อ่องปู อ่องปูครั้งแรกในชีวิต อันนี้ต้องปรุงก่อน กินแบบนี้เลยมันก็ เอาวางแป๊บ โอ้ควันขึ้น อร่อย อร่อยอ่ะ
หลังจากที่เราเดินกันได้สักพักนึงนะคะ ฝนก็กระหน่ำลงมาหนักมากเลยค่ะ จนทำให้เราเดินต่อไม่ได้ต้องกลับที่พักค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอรถสองแถวมารับกลับที่พักค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ บรรยากาศที่นี่ สวยมากเลย เดี๋ยวมาดูน้ำกันนะคะ ลำธารที่นี่สวยค่ะ เมื่อคืนฝนตก ตั้งแต่ น่าจะประมาณสัก 5:30 มั้งคะ แล้วก็น้ำตรงนี้ เปลี่ยนเป็น สีแดงเลย น้ำขุ่น แล้วก็ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าตอนนี้กลับมาใสเหมือนเดิมแล้วค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีนะคะ เย็น เมื่อคืนนี่หนาวเลย ถึงว่าทำไมที่นี่มีแต่ห้องพัดลมไม่มีห้องแอร์เลย อันนี้ เห็นไหมสวยมากเลย นี่ห้องพักเราค่ะ เมื่อคืนเราพักตรงนี้ ไปค่ะ ไปกินข้าวเช้ากันดีกว่า ออกกำลังกายนิดหน่อยก่อนกินข้าว จะได้เจริญอาหาร
กำลังมาข้างแรกอะเจ้า
เจ้า
ได้ยินเสียงน้ำไหลนอนรับอะเจ้า อยู่ตั้งในห้องได้ยินชัดปะ
มาชัดมาชัดเจ้า
ค่ะ
บดังก็อยู่ข้างนอก ข้างนอกดัง
อืม
แต่พอเข้าห้องแล้วบดัง
อืม ความหนาวปานใดเนาะ
ไม่หนาวหนาวครับ
หนาว หนาวกว่านั้น
ข้าวต้มไข่ลวก ไม่รู้ใครเป็นบ้าง กินข้าวต้มต้องปรุง ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยว ไปละค่ะ กลับแล้วค่ะ แม่กำปอง ใช้ห่างค่ะ ซ้ายว่างค่ะ เจ้าอยู่
นี่แหละค่ะเสน่ห์ของแม่กำปอง หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
ว้าว
หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจเล็กๆกลับไปนะคะ ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเที่ยวไปมูไปไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ